โอ้โหแดดดีจังเลยวันนี้นี่ครับ จุดฟางดีกว่าทำรอบการผลิตใหม่ โอ้โห โอ๊ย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 ทำอะไรผมวะเนี่ยโอ๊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 ย เฮ้ยผมขอโทษครับ ผมไม่เผาแล้วครับ
พี่ๆหยุดก่อน อย่าใช้ความรุนแรง
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตาย
คือครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมขับรถมาเนี่ย
ครับ
ผมเห็นพี่เตรียมที่จะเผา ตอซางข้าวเนี่ย พี่รู้ไหมว่ามันทำให้เกิดมลภาวะ เป็นพิษคือทำให้สร้างให้เกิด <coughs> ฝุ่น PM 2.5 ครับ
ครับอันนี้ผมไม่รู้ครับ ผมก็เคยทำนาผมก็เผาตอซังอยู่ปกติอยู่แล้วครับ
ครับโอเคครับดีเลยตอนนี้ผมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของอำเภอบางระจัน
ครับ
นะครับ ก็จะมา รณรงค์ให้พี่ทราบนะครับ เรื่องการลดปัญหา PM 2.5 โดยการ ลดรายจ่ายของพี่และเพิ่มรายได้ด้วยโดยการ
ยังไงครับ
อัดเป็นใช้ฟางข้าวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ครับเป็นการ
ครับ
อัดฟางครับลดการเผาตอซัง
ครับ ครับ
เป็นการอัด สนใจ
แล้วนี้ผมต้องทำยังไงครับถ้าผมเข้าสนใจเนี่ยครับ
สน คือ คือตอนนี้ครับคือทางภาคีทางผมเนี่ยคือเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็คือมีภาคีเครือข่ายมีทีม ครูกอครูขอที่ไปขยายผลรับการอบรมมานะครับคือมาตอนเนี้ยพวกผมก็จะนำความรู้ของผมแล้วได้ที่ได้ไปเรียนรู้มาและประสานงานกับภาคีเครือข่ายของผมทางภาคเอกชนเนี่ยมารับซื้อฟางของพี่นะครับจำนวน
ครับ
เป็นจำนวนไร่ละ100 บาทครับ
โอ้ดีดีเลยครับดีเลย
นะครับพี่สนใจไหมครับ
สนใจครับแล้วอย่างนี้ผมก็ต้องติดต่อไปทางหน่วยงานทางพี่เลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้พี่ก็ติดต่อมาทางที่ผมได้เลยครับ
โอเคครับ
ผมก็ถ้าพี่ติดต่อวันนี้ผมพรุ่งนี้ผมนำรถมาอัดฟางให้พี่ได้เลย
โอเคขอบคุณครับ
นะครับ ในปริมาณที่รับไม่อั้นนะครับถ้าพี่สนใจ
ครับ
บอกพื้นที่ข้างเคียงครับที่ทำเกษตรกรทำนาหรือไร่อ้อยเนี่ยครับ
ครับ
ให้เขาลดการเผาแล้ว มาติดต่อทางเรานะครับไปอัดเพื่อเพิ่มรายได้ให้พวกพี่กัน
ครับ
นะครับ
ดีแล้วครับนาผมมีเยอะเลยครับแล้วนาญาติพี่น้องผมก็มีเยอะมากเลยครับ
ดีดีเลยครับพี่ดีเลย
นี่ครับนี่ผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเข้ามาในการจุนเจือในการที่จะเตรียมไถทำนารอบต่อไปได้เลยนี่ครับ
ครับดีมาก
ได้ช่วยมาได้100 บาท
ครับ10 ไร่พี่ก็ได้1,000แล้วนะครับ
ผมก็ 1,000 บาทใช่ครับ
ใช่ครับ100 ไร่พี่ก็ได้เท่าไหร่10,000นะครับ
ครับ 10,000ครับ
นี่คือการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ของพี่
ครับ ผมออกอีก130 บาทผมได้ค่าตีนาไปเลยนะครับผมก็ได้
อืม ครับนี่พี่เห็นข้อดีของการอัดฟางหรือยัง
ครับ ครับเห็นเขาดีแล้วครับ
แล้วพี่จะเลิกเผาไหม
อ๋อถ้ามีรายได้เข้ามาอย่างนี้คือมีคนมารับซื้อฟางผมถึงที่นาผมก็ โอเคครับผมสนใจครับผมเอาเลยครับผมจะไม่เผาฟางแล้วครับต่อไปนี้ครับ
พี่ ครับ โอเคครับยังไง
ทำให้โลกได้
ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณมากๆครับไงก็ประสาน
ครับผม
บอกปากต่อปากต่อไปเรื่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยประสานให้อีกทีครับ
ผม
เพราะว่าผมมีทีมงานผมญาติพี่น้องผมเยอะครับที่ทำไร่ทำนา
ขอบคุณมาก ยังไงก็นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนานะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
กอบกู้โลกด้วยคนอัดฟาง เย้